กินข้าวไปดูก่อยไปสักพักจะเตรียมหมอนรอนอนดูก่อย ด้วยความยินดีนะ อ้าวเจอแมตช์แล้วว่ะนึกว่าจะดูไปด้วยไฟล์แมตช์ไปด้วย เจอเร็ววันนี้อ่ะงั้นเราออกจากการดูแข่งไปเล่นละ bye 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 แข่งให้เลือกวันนี้ให้เลือกสองตัวให้เลือกระหว่าง Hoodwink กับ Timbersaw offlane ให้คนดูเลือกอ่ะมี hero pool สองตัววันนี้โหวต Hood ใช่ไหม จัดไป offlane Hoodwink let's go let's go let's go
Hardly see nothing.
สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้เรามาพบกับ Hoodwink offlane นั่นเองนะเราจะซื้ออะไรดีวะเนี่ย เจอวอยกับกับใครไลออนวอยกับไลออนมันจะทำอะไรเรามันจะ stun เรามันจะไล่ตีเราเราเราน่าจะตอดสู้มันได้นะเราออก stick ไปเลยได้ไหม เจอไลออน มาเกมนี้มีคนบอกว่าอยากดูแบบตั้งใจเล่น จัดให้นะฮะ
Yeah. Let's do this right.
โอ้ยเทล่าทำ ดี
But I'll learn along the way.
The next level play. The next level play.
That's the one. Yeah, I see it.
ผมซ้อมมาแล้วทุกคน Hoodwink offlane เนี่ย บอกเลย
Yeah.
นี่เป็นไงเป็นไงเป็นไงถึงที่นายตัวแรกเลยเป็นไง บอกแล้วซ้อมมาแล้ว นี่นี่ตันตันได้ลาดคีฟด้วยแล้ววิโรมายิงอะไรกูละนี่เจอยิงสวนหน่อยนี่ กลับมาซ่ากับ Hoodwink นะ
Yep.
ซ้อมมาแล้ว นี่ไงดาวิโลสู้ปะล่ะสู้ปะล่ะจะตายนะ ตายนะ เจอบุชแวกอะรู้จักเปล่า
Drop your gold and run along then.
ฟิลเลตวอยมันว่างขนาดมันได้ตีเราไม่เป็นไรคีบอกว่าบ้าเอ้ย carry ปล่อย creep ตาย
Get stuffed.
ยิงเบาว่ะ <laughs> Hoodwink มันยิงเบามากเลย
Any blood trails? What?
เฮ้ยเฮ้ยไลออนเดินมาด้วยเหรอเฮ้ย เลนสามเหรอพูดเป็นเล่นพูดเป็นเล่นนะ
Always a step ahead.
Hey, did you hear?
เฮ้ยไม่ตันตายนะเว้ย
I'm always on the
ตันเล่นสักตัวก็ได้นะมานาเต็ม เนี่ยดาวิโลเนี่ยตันมาตายเลยนะ
Let her rip.
ตันลัดกูอีก ตันได้ตันได้ตันได้อยู่ใกล้ต้นไม้ตันได้โอ้โห ช้าไปแบบหนึ่งปีเศษอ่ะ โอ้เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะไฟดักบอกว่าไปทัวร์สายมูเจ็ดวัดกับเพื่อนมาเอาบุญมาฝากทุกคนนะ หวังอย่างเดียวว่าจะได้อัพเงินเดือนสักสามสี่ พัน
I'll lead the way.
โอ้ยไฟดักแค่สมัคร member ลาก่อยเนี่ยได้เงินเดือนเพิ่มเกิน สามสี่ พันอยู่แล้วครับ ก็อนุโมทนาบุญด้วยนะครับผมไฟดักไฟดัก
When's the murder start? Got ya! Did you see a branch move? No worries.
ไอ้ easy double kill ว่ะเอ้ย
I'm field smart.
จะได้จะได้เลย ขอบคุณมากนะครับสลันดาโอ้โหสลันดาเป็นแบบ ผู้สนับสนุนดีเด่นมากเลยว่ะวันนี้
Roasting It's more fun than I Uh-huh.
ทุกคนทุกคนดูความแม่น
I'm keen.
ดูความแม่น วู้ฮู้ ตลกว่ะ แทงป้อมให้คลิปหน่อย โอเคพอแล้วพอแล้ว
No, this way.
โอ้โห แหมแม่นจริงๆอ่ะโอ้โห
Here. Did you know?
offlane ยับ offlane ยับเจอลาก่อยมาโหเรียบร้อย อันนี้ตามสูตรซูเมลเลยไหมไม่เชิงเพราะว่าผมเล่น offlane ผมไม่น่าจะได้ฟาร์มเท่าซูเมลอ่ะ ไม่เชิงไม่เชิง
Where do you think you're going?
แต่ก็คล้ายๆกันแหละเพราะว่ามันต้องเปิดด้วยคอนสายฟ้าอยู่แล้ว สวยครับ
God, I hate that little rock. Starting to feel a bit nutty. No, this way.
เฮ้ย ช่วยหน่อย โอ้โหโดนฉีดจ้า sorry sorry Finger of Death สไลด์
Uh-huh.
เออเช็คตันเลยเอาอะไรวะ
See my point?
เฮ้ยโทษโทษโทษ skill Bushwhack ไม่โดน เฮ้ยรูนไม่โดนเลยนะ
Nothing if you don't pull the trigger.
โอ้โดนด้วยอ่ะ ulti เราโดนนะน่ะเมื่อกี้เจ็บมากเลยนะนะวิโรอ่ะ โอ้โหเมื่อกี้คือความเชื่อใจอ่ะทุกคน เมื่อกี้เห็นการกด ulti ไหมมันคือความเชื่อใจในเอมเบอร์อ่ะ แต่แม่ง combo วืดอ่ะเอมเบอร์อ่ะ โอ้โห mana กูหมดเกลี้ยงเลย
Came to kill something?
กูก็ Bushwhack ไม่โดนด้วย อันตรายมากเลยอ่ะตอนเนี้ย
This way.
ก่อยจัด Alchemist offlane แบบ safe หน่อยครับเอ้ยเกมหน้าเล่น Alchemist ดีกว่าปะ เฮ้ยได้อยู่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  Alchemist offlane เล่นได้อยู่ แนวเราเลยแหละตัวฟาร์มอ่ะ <laughs> ตายปะ วิรอดว่ะจากกิโลมายืนแชร์พอดี โอ้ thank you เลย Invoker นี่มันแบบมันมันร้ายว่ะฮีโร่เราจำนวนสู้ Invoker นี่ไม่ได้เลยอะแปลกจัง
Far, is it?
skill มันไกลกว่าเราอะ <coughs> เฮ้ย น่าเกลียดมึงเดินมา ulti กูด้วยนะ งั้น ulti กูสองเที่ยวนะมึงไม่ ulti คนอื่นเลยนะไอ้เชี่ยเลออนโอ้โหน่าเกลียดชิบเป้งเลย โอ้โหยังยืนเล็งอยู่อ่ะโอ้โหมึงไม่มี ulti แล้วมึงตายเหอะตายเหอะเลออนโอ้โห ตายเหอะเออโหน่าเกลียด ulti น่าเกลียดมากเลยอ่ะ เก็บไว้กดใส่ตัวคอดิวะกดทำไม Hoodwink ทำไมเนี่ยเอมเบอร์เนี่ย ulti ไปดิ <laughs> เจมเบอร์มันก็ Finger of Death ไปดิมันกดใส่ Hoodwink ทำไม <laughs> โอ้ย แดกสอง finger แล้วกันนี่สวัสดีครับโอเมก้าสวัสดีนะครับ ตันทีหนึ่งตันทีหนึ่ง โอ้โหไม่ตันให้กูเลยฟิชเชอร์หันไปก็ตายแล้วเมื่อกี้ โอ้ยมึงโดนซันตายตายเออเจ๊เกย เออได้ตัวหนึ่ง สวยสวย ได้ตัวหนึ่งเว้ย ระวังระวังระวังเราสองคนอาจจะสู้อินวอลไม่ได้ใจเย็นก่อน นั่นไง ความเชื่อใจ นี่แน่ไอ้ยอ <laughs>
What you
เ
It's not even my birthday.
ถอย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 
I'm keen.
สวย
I heard I could trade
เอาวะเอาวะไล่ฆ่าไลออนวะ
town.
สะใจสะใจ ฮ่า
Follow my trail.
ไลออน ไลออนนะไลออนนะไลออนเหรอครับเล่นไลออนเหรอครับ
Who we fighting? Don't shrug. Doing my part.
สวยครับ ได้เมดูซ่าสวยครับ
Ah, I like this way.
เดี๋ยวออก Black King Bar ต่อดีกว่าเกมเนี้ยฮะ
I'm always
เดี๋ยวออกเก็บเนียแล้ว Black King Bar ต่อผมว่าดีอยู่ Black King Bar จะได้แบบดึง skill ได้ด้วย
What this way?
เฮ้ย เมดูซ่าออก blink เลยวะเนี่ย
Fast time to kill something. Gavin!
เฮ้ยมันมันมันเยอะว่ะเยอะว่ะล่างห้าว่ะน่ากลัวมากเลยอะ
No, this way.
เฮ้ยเมดูซ่ามี blink อะ
Scrog. Did you see a glitch move?
เมดูซ่าออก blink คืออะไรวะทำไมมันต้องรีบออก blink อะ
Just
กลัวว่ะกลัว Invoker อยู่อะ
trails.
เออป้อมมันยังไม่แตกด้วย
Nah, yeah.
ดูดิดูเมดูซ่ามันเล่นดิมันห้าวมากเลยอะมันเหมือนมี support อยู่อะ
What an egg! It's all on the way.
เฮ้ยมีรู้แล้วเฮ้ยลองลองจัด มันสักตั้งหนึ่งดิลองจัดมันสักตั้ง
If the Glacier is here,
ดิ
then he's... I gotta go. Sure.
เฮ้ย Invoke มาจริงเอา Invoke ก่อน Invoke ก่อนเออเอา ลั่นลั่น Fissure ไปแล้วใจเย็นเย็นใจเย็นนะลูกแป๊บนึงแป๊บนึงเราไม่มี
I'm keen.
Ember แป๊บนึงแป๊บนึงดึงดึงไว้ดึงดึงไว้ดึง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 
Yep. Just follow my trail.
โอ้โหไม่ไปละกะจะ warp ซ้อนบนไม่ไปละเห็นไลออนวิ่งมาเอาป้อมล่างกันมา
What's a warning shot?
โอ้โหแล้วอะไรอะบิงมายิงอย่างกับแรงนักเหรอเนี่ยโอ้โหมึงบิงมายิงยังกับมึงยิงแรงมากไอ้เมดูซ่าบ้าเอ้ย
What an egg!
Yeah, yeah.
ไว้
Stage, Rongo.
เฮ้ยลาก่อยเทพแล้วลาก่อยจัดรัวแล้ว
The next level play. The next level play.
ลิงเก้นดีกว่ามาลิงเก้นก็ได้เหมือนกันเกมนี้
Peddler. Uh-huh.
เออขอบคุณทุกคนที่ช่วยขายของนะฮะ ยอดเลยอะ นี่ไง อ้าวโอ้ย ยังโปร โอ้โห เอาว่ามีคนเริ่มเน้นหลบ อี เอ็ม พี ว่ะ
Yeah.
โอ้ลาก้อยยังโปรอ่ะโอ้ why you so pro อ่ะ this game so pro
Perseverance. Probably the right way.
ยังเข้มอ่ะยังเข้มอ่ะ you know you see that you, you see that skill shot
Yep. Bye.
อ้าวมั่วละมั่วละมั่วหนึ่งหนึ่งดอก กดสลับ skill หนึ่งดอก เขินเลย
No worries.
ดูดิ โรซ่ามันน่ากลัวตรงไหนวะมันตีอย่างนั้นน่ะ นี่โดนแน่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 น วิ่งหนีก่อนวิ่งหนีก่อนมานาหมดมานาหมด อินวิทอินวิท
What? This way?
เมดูซ่ามันบ้าบออะไรของมันวะมันมันมันบิงมายิงแล้วมันไม่ยิงใครไม่รู้เลยมันไม่มี item damage อะทุกคน ทุกคนอย่าเล่นเมดูซ่าอย่างนั้นนะ ลาก่อยเห็นกกกปปสติดคุกคิดว่าติดน้อยไปไหมก็คำตอบของผมก็คือที่เขาบอกว่าเนี่ย
This way. Push it. Okay, now.
เชี่ยววืด <laughs> เออตายอยู่ดีตายอยู่ดี <laughs> วืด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 
That's the one.
อ่ะ
Have a squiz.
โอเค ลด cooldown ก็เหมาะอยู่เรา skill กดใช้ทั้งตัวเลย
Now I'm sprucing this up.
โอ้ยเน้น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 นะครับ ทุกวันนี้คนมาดูก่อยลาก่อยโยนทั้งนั้น
Enough, yeah.
เดี๋ยว ใช่เหรอเกมนี้ผมเข้มอยู่นะเห็นเปล่า
Probably the right way.
เห็นไหมว่าเกมนี้เข้มอ่ะ
Get stuck.
อุ้ยโดนปลายโคโนอ่ะ โอ้
Little
สวย อืม เมื่อกี้รู้ว่าตายแล้วก็เลยแลกวอยไป แต่ว่าคุ้มเปล่าวะ
Awesome.
โหเจ็บมากอ่ะ
Just follow my trail. Leave it.
แอนติเมตไม่มาจอยไฟว่ะ
Yeah.
จริงแอนติเมตน่าจะมาจอยนะเมื่อกี้ไม่น่าและเลยมีเอจิตอ่ะ เสียใจดีนะผมรอด เนี่ย
Time to die. I'm keen.
เฮีย
Yeah. Round. What do we do round here? Just follow my trail.
ไม่ได้รู้นี่กู
Wait.
คือแอนติเมตต้องมาจอยไฟแล้วอ่ะไม่งั้น damage เราฆ่าไม่ได้เว้ยถ้าแอนติเมตแยกไปแลนแบบเมื่อกี้
No worries. It's what I do. You like my ring?
เฮ้ยนี่ไงไปขึ้นมาแล้วสวยถอยดิ เฮ้ยทำไมเมื่อโดนเฮกวะใครเฮกวะเฮียไม่ดูออกเฮก โหกากเลยถอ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 ยดิ
Who we fight?
เอ้ยสวยถอยมา
It's all on the
ถอยมาให้หมดเลยถอยมาให้หมดเลย บ้าเกมนี้ผมไม่ได้โยนเลยฉันตายสามเอง
Time to kill something?
<laughs> เอมเบอร์นู่น <laughs> ฉันไม่มีอ่ะโยนอ่ะเกมเนี้ย เดี๋ยวคราวหน้าใส่ลิงเก้นให้เอมเบอร์แล้วกันนะ
Uh-huh.
โอ้ย จะแพ้แล้วเนี่ยมาดูซ่ามันมีเฮกเนี่ยอะไรก็ไม่รู้
A forest always, always wants to Solid work. Trail.
ไหว
How about
เออเช็คเกอร์ทำไมในไม่ Echo Slam อ่ะในมีเวลาทั้ง fight เลยอ่ะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ ทำไมนายไม่เข้าไปช่วย Anti-Mage อ่ะ
That's the one.
เมื่อกี้พยายามช่วยแล้วว่ะโทษโทษโทษ เฮ้ยเอโคได้นะเดี๋ยว combo กัน เชี่ยแบ็คกิ้งบาวอ่ะโทษลืม หิว Hoodwink เหรอ มึงหิว Hoodwink เหรอ มึงหิว Hoodwink ใช่ไหม โดนไปดิโอ้โหหิว Hoodwink ไง พวกเง่า
It's
เออเช็คเกอร์ใช้รถ cooldown ไปเอาเราเปลี่ยนของเออเช็คเกอร์เอารถ cooldown ไปใช้ไหม
Who doesn't love a swirly?
เฮ้ยเราเราเรา blink เปิดได้นะ เฮ้ยเชี่ยวอยมันแบ็คกิ้งบาร์ว่ะ
Well, yeah.
โห
For the record, I did hit the tree.
เชี่ยละ
Notice
แพ้แล้ววะ เอมเบอร์กูตายอย่างไวเลยไม่มีใคร save ได้เลย
I'm king.
ตายหมด
Probably the right way.
เกมนี้ผมเล่นดีแล้วนะแต่ผมว่า
Yep.
<laughs> ผมว่าผมเล่นดีแล้วนะแต่แบบแม่งแบบ นะ <laughs> เราให้คนดูตัดสินแล้วกันเกมนี้ <laughs> โอ้ยอะไรวะเนี่ย
Uh-huh. Uh. Drinking time. Watch it. Look at this clan.
เฮียตัดตัวจริงไม่ได้ สวยสวยถอยถอยจ้า
Always a step ahead. Here's it.
สวยครับ
The next level play. Next level play.
Tails. Sure.
Nice
But
The next level play. Next level play.
Good job ครับ
Yeah.
You smell something. That's the one. Yep. Yeah.
เอ็นเลยก็ได้นะเออเอ็นเลยไหมมันมันไม่มีเมดูกับวอยอ่ะ สวย เฮ้ยมันไม่มี buyback ว่ะ เฮ้ยชนะเว้ย โอ้ลาก่อย hoodwink ขั้นเทพโอ้ไม่โยนด้วยเกมนี้ ปรบมือโอ้โหเกมนี้เล่นดีมาก เกมนี้เล่นดีมากนะครับ สวยสวยไฟเอ้ย เอ็ม วี พี ด้วยว่ะเมื่อกี้ แน่นอนอยู่แล้วโอ้โห แน่นอนอยู่แล้วต้อง เอ็ม วี พี อยู่แล้วสิบห้า สามสิบห้าโอ้โห จัดไปดี <laughs> สะใจจัดจัด ขอบคุณอีกครั้งนะครับที่รับชมคลิปจนจบนะครับฝากกด subscribe ช่อง Lakoi Dota ทู และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับทุกคนวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ